It's so powerful. You confused? Are you laughing? พลังมัดใจบูบ <laughs> โอ้อาริกาโตโกไซมัส เออ โอไฮโอโกไซมัส Control the mood. พลังมัดใจจริง ขอบคุณสำหรับสติ๊กเกอร์ครับ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ก็ ตัวเริ่มไหลละ อ่านบทต่อ How to say good morning in Thai is you can say morning, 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 or you can say อรุณสวัสดิ์จ้า But I think morning is easier. ง่วงค่ะ ง่วงตลอด Yes, my power is giving you power. ขอบคุณสำหรับสติ๊กเกอร์นะคะ Yes, working, waiting for the next scene. อืมอืมโห ฉากนี้ยาวด้วย ทานข้าวแล้วค่ะ จำบทได้ยังคะ ได้สิ ได้สิ Love to see Lukia play guitar, singing, dancing. Thank you. It's, it's what I love too. Yeah. You know what? ลูกโลก also has the power. ลูกโลก can give my energy and happiness. ลูกโลก is so powerful. ลูกโลกก็มีพลังพิเศษเหมือนกันนะคะ ลูกโลกเป็น เป็นพลัง เป็นความสุข ให้กับลูกแก้ว และคนที่อยู่ข้างๆ ลูกโลก the best ในบรรดาแบบผู้มีพลังซูเปอร์ฮีโร่อะค่ะ ทุกคนอาจจะอยู่ในเลเวลเนี้ย แต่ลูกโลกคืออยู่เนี่ย <laughs> เอ้ย Thank you, love you too. ปิ้วปิ้ว มา เราอาจจะต้องเอาจริงจังสักทีอะ